ใส่บ่วง มื้อนี้แปลกพี่น้อง แปลกแฮง ผมใส่บ่วงลวดกับวงเดือน แต่ว่ามื้อนี้หนูบ่ถืก แต่ว่าถืกของแปลกบ่น่าเชื่อว่ามันสิถืก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง มันแปลกอีหลีได้ เกิดมาหัวแต่เห็นนี่ล่ะ มันมาอยู่จั่งใดอยู่ในป่าพร้อมนะครับ ความเป็นจริงมันบ่ได้อยู่ในป่าลักษณะนี้ได้ หัวแต่เคยเห็นนี่ล่ะ คนนี้ยังสิหมานโพดหมานโพดสิข่อย ไปไปเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่นี่นี่ครับผม เดี๋ยว มีบ่วงลวดนำ นี่กับวงเดือนพร้อม แต่ละไม้โคตรเด็ด ใส่หนูอะไรอหย่างเตี้ยมาแบบหลาย ว้ายตะลังนี่น่าสนแห้ง อู้ที่เนี่ยถืออีหยังเจ้าว่า อู้หู เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งเสเบิ้งว่ามันถืออีหยัง กับวงเดือนนี่ เบิ้งแน่พี่น้องกับวงเดือนถือคักถือแน่ ถึงมาถือคักแท้ โอ้ พูดนะ ถือพญาเย็น เกินไปแล้ว โอ้ เจ้าไปยังไงมายังไงคือมาถือกับวงเดือนข่อย โอ้ยเนาะมีเลขบ่ล่ะ เอ้าข่อยเจ้าไป ไปยังไงระบาดนี่คือสิไปได้ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย พูดไปแล้ว ไป จักมันหยัง กลับเขาบ่ห่างหนูเด้อ พ่อใหญ่พญาเย็น งึดเจ้าแล้วข่อย โพดไปเนาะ บ่วงนี้เลยจะมามันกระดกกระเดียไปไปเมื่อบานเฮาบ่ได้หยังกินเลยครับมื้อนี้ได้แต่พญาเย็นนั่นล่ะ <laughs> ไปสวัสดีครับ